จะได้ดูแต่เนี้ยต้องบอกว่าทั้งคู่หน้าเด็กมากๆเลยต้องมีเคล็ดลับดีๆแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณครับ เอ๊ะ มีอยู่แล้วโถมันต้องมีตัวช่วย
เจ๊ มีคนแซวเจ๊แววนะ
เจ๊แวว
ใช่ไหม
วันนี้เอาเด็กมาส่งเข้าใจป่ะเจ๊แววก็เลยอยากเอาเด็กมาส่งวันนี้ก็คือเจ๊แววไม่หา
อ่า
วี ไอ พี วันนี้เจ๊แววพานักเรียนมาเลยนี่ไงหลายคนเรียกร้องไงอยากเห็นแพตตี้ใส่ชุดนักเรียนอีก
กูจะตกขอบแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อกระเดิบกระเดิบ
อะไรแบบนี้ใช่แพตตี้ต้องประมาณนี้ประมาณนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ทักทายกันได้วันนี้นะเอาอย่างนี้ทุกคนอยากให้แพตตี้กับพี่แดนทำอะไรอุ้ยเรียกพี่แดนด้วยว่ะให้แพตตี้กับพี่แดนทำอะไรวันนี้เดี๋ยวบอกด้าเดี๋ยวด้าจะอ่านคอมเมนต์ให้
เออ
เออเดี๋ยวฉันนั่งอ่านคอมเมนต์ให้
ได้เลยค่ะ
จริงๆจริงๆวันนี้เขาให้ผมมาแบกกีตาร์มานะ
เลย เขาบอกว่าอยากให้อยากให้พี่แดนร้องเพลง
อ่าแต่
อ่า
ได้ไหม
เขาบอก เห็นเขาบอกว่าไม่แบกกีตาร์มาแต่ไม่สามารถเล่นได้ถ้าเกิดมันไม่มี challenge อะไรสักอย่าง
ถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอยากให้พี่แดนร้องเพลงนะทุกคนขอให้ตะกร้าฮอตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อนเลย
โอ
เย้
้
ได้ป่ะ ให้ตะกร้าฮอตเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
และเดี๋ยวจะด้าจะ
เราก็ว่าหายไปไหนมา โอ้
เอาชุดกูไปทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วอ่ะกูไม่ก่อน
ไม่สลับชุดกัน
กูมาใส่กระโปรง
กูเป็นผู้หญิง
เราก็ว่าหายไปไหนมา
ดูเป็นคู่ปรับสลับร่างเหมือนละครคู่ปรับสลับร่าง
ก็หนูอยากน่ารักแบบพี่อ่ะ
แล้วทำไมไม่เผื่อพี่สักอันหนึ่งอ่ะไม่เผื่อเจ๊แววเลยเหรอเจ๊แววอยากใส่ชุดนักเรียนบ้าง
ของพี่ต้องสามชุดต่อกันไง
เจนนี่
เอ้ยน่ารัก
พี่แววหนูอยากใส่แล้วหน้าเด็กเหมือนพี่แพทอ่ะ
อุ๊ย อันนี้ทุกคนคะต้อนรับเด็กสังกัดเจ๊แววนะคะ ยายโบมยายโบมไปรับแขกไปรับแขกเลย
ได้ค่ะเจ๊
เจนนี่เดี๋ยวมีแขกมาติดต่อเธอต้องดูแลแขกดีๆ
ได้แต่เมื่อกี้เราบอกว่าเออรีบรีบชุลมุนใช่ไหมบอกมึงรีบใส่รีบใส่มันก็ยื่นมายื่นมาก็ใส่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 หนูเป็นกางเกงอ่ะ
แกเป็นกางเกงเลย
ก็ช่วงชุลมุนนี่แหละแม่
ใส่กระโปรง
ใช่ค่ะช่วงชุลมุนนี่แหละแม่
เออหนูจะใส่ชุดนั้นอ่ะ
หนูอยู่มออะไรลูกอยู่มออะไรคะ
หนูอยู่มสองค่ะ ดาวเต้นมอต้นลูกหลานคนจนชาวนาค่ะแม่
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนดูบอกว่าอยากฟังพี่แดนร้องเพลง ก็เลยบอกว่าให้กดฮอตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อน
และชำระเงินด้วย
แล้วชำระเงินด้วยกดใส่ตะกร้าชำระเงินด้วย
กดใส่ตะกร้าชำระเงินด้วย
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 เออพูด
กดใส่ตะกร้า
พี่ออยอ่ะพี่
ออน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 
ชำระเงินด้วย
ออยเทรนพี่ออย train มาแล้วพี่
ออนออน ออน
ให้
ออยบอกว่า
ออนด้วย
บอกว่าให้กดใส่ตะกร้าแล้วก็ชำระเงินด้วยค่ะ
คิดอะไรไม่ออก
อุ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์หนูอ่านก่อน
อ่านคอมเมนต์ก่อนเองฉันไปอ่านให้
ให้พี่แดนร้องเพลงจีบบูมถึงจะกดอุ้ย คอมเมนต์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 
ไหนดึงดึงคอมเมนต์เมื่อกี้กลับมาหน่อยได้ไหมไม่เห็นมี
คอมเมนต์เมื่อกี้เขาบอกไม่มีเลยค่ะทำไงดีอ่ะ
มีนะ
ทำไงอ่ะ
นี่เอาใหญ่แล้ว
เออ
เอาวางสินค้าหน่อย
กระโปรงยาวไปนะคะ
ได้ไม่ไม่จัดการให้แม่อยู่ข้างหลังได้เลย
อ่ะ ได้เลย
อุ้ยพี่แดนอย่ามองสิ
เอาแย่งชุด
พี่แดนเขาติดใจนักเรียนคนนี้ เฟิร์นมามารู้จักเพื่อนใหม่เธอก่อน เธอมารู้จักเพื่อนใหม่เธอก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เด็กๆอยู่บ้านเห
สวัสดี
เอาหอมแก้มหน่อยได้ไหมครับ
รอคะพี่ พี่แพ้
<laughs>
เด็กๆอยู่
อยู่บ้านค่ะหลับแล้วน้องหลับแล้ว
หลับแล้วเอาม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 า
น้องนอนแล้วน้องนอนเร็ว
อันนี้คือเราให้โปรหรือยังคะแม่
นั้น ยังเลย
อ่ะขอโปรหน่อย
นี่ไงอ่ะวันนี้โปรนะคะพี่แดนพี่แดนแพตตี้บอกเลย
ครับผม วันนี้นะคะสามกล่องนะคะเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
พี่แพทดูอะไรคะ
ไฟไฟ
ไป
อ๋อไฟ
สว่าง
ไม่จะบอกว่า
สวย
ไฟมันสวยค่ะไฟมันสวยมาก
ทุกทีอ่ะด้าเคยกดซื้อจิววิงอ่ะ
ได้เท่าไหร่แม่
เออ
สามกล่องมันคือเก้าร้อยเก้าสิบ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ดีกว่า
อาจารย์เคยกดซื้อ
อาจารย์
อาจารย์
เจ๊แววเคยกดซื้อเอาไปให้เด็กๆในสังกัด
เออ เออ
ค่ะ
ทุกทีสามกล่องมันเก้าร้อยเก้าสิบ
วันนี้
เออ
วันนี้
วันนี้เหลือหกเก้าศูนย์
หกร้อย
ว้า
จะบอกว่าพิเศษมาก
แต่ว่า ด้วยความที่มันมีคูปองนะ
อ่า
เพราะว่ามันมีคูปองเขาเซ็ตไว้เก้าร้อยเก้าสิบมันมีคูปองได้เท่าไหร่กันบ้างอะทุกคนอยากเห็นน่ะ
โอ้ พี่มาหน่อย
เท่าไหร่กันบ้างพี่มาบอกหน่อยสิ เนี่ยบางคนได้ห้าร้อยกว่า
เฮ้
คูปองห้าร้อยกว่า
ย
เออคูปองมันมันมีคูปองส่วนลดบางคนจะได้หกร้อยกว่าบาท
ตอนนี้ห้าร้อยแปดสิบหกค่ะ
หุยราคาดี
ว้
โอ้
มาก
าย
ว้าว
ต้องตุนแล้วค่ะต้องตุนแล้วค่ะจะบอกว่าจิววิงดีมากๆในเรื่องผิวพรรณนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบผิวสวยมีออร่านะคะต้องจิววิงเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ว้
เพราะว่าจะบอ
อืม
าว
กว่าตัวนี้ตัวเดียวนะคะเขาแบบ
ยังไง
เหมือนเหมือนกินวิตามินห้าตัวพี่ดา
เออ
ก็คือมีแบบมี astaxanthin มีเอ่อเซล่าออร่าเอ็กซ์นะคะตัวนี้คือสกัดมาจากข้าวญี่ปุ่น
กี่ตัวของพี่
ใช่
แปดหมื่นกิโลเหลือแบบกิโลเดียว
เออ ใช่เหลือหนึ่งกิโล ซึ่งแบบมันเข้มข้น
มันเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็มีเอ่อน้ำมัน sea buckthorn นะคะ น้ำมันเมล็ดองุ่น
อืม
แล้วก็โคเอนไซม์คิวเทน
อ่า
เออ แต่สังเกตนะทุกคนดูนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดู
ได้
ตัวเนี้ยพี่ชอบตรงที่ว่า
แม่ต่อยเป็นดาราเราก็จับเวลาเนาะ
เออ เนี่ยทุกที
แต่พี่แต่ถ้าพี่แพตตี้ออกไปไงกูขอใช้สิทธิ์เพิ่มเวลาได้ไหม
ไม่ได้พี่แพ้
อ่ะจับเวลาแล้วเหรอจับเวลาแล้วเหรอเนี่ย
ได้เลย
เดี๋ยวแพตตี้ตอบสิทำไมมันถึงมีน้ำมัน แล้วก็แบบมีเม็ดเม็ดข้างในอีกชั้นเป็นสองชั้น
คือจะบอกว่าแบบเนี้ยมันดีมากๆ มันช่วยให้แบบดูดดูดซึมได้ดี เพราะว่าชั้นแรกอะค่ะเป็นน้ำมัน
อ่า
พอเราทานเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะไปแตกตัวที่กระเพาะอาหาร
อืม
เสร็จปุ๊บข้างในอะค่ะ จะเป็นผง
ใช่
ก็จะค่อยๆไปไปลำไส้ที่ลำไส้
ดูดซึมที่ลำไส้เอาง่ายๆตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นทำงานแบบสองระบบ ก็คือว่าตัวสารสกัดที่มันจะดูดซึมในน้ำมันอ่ะ มันก็จะดูดซึมได้เลย
ใช่ค่ะ
ส่วนที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะเป็นดูดซึมที่ลำไส้
ใช
มันก็จะไม่โดนทำลาย
่
เพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยมันก็จะสำหรับคนที่อยากจะดูแลผิวใครที่แบบรู้สึกอยากจะมีความแบบสว่างผิวนุ่มอะไรอย่างเงี้ยจัดได้เลย
เออจัดค่ะ
อุ้ยตายละ
แต่ทำไม
บูมทำไมตอนฉันมาไลฟ์ฉันไม่เธอไม่เห็นทำอะไรกับฉันอย่างนี้บ้างเลยอ่ะ เออ ดีมากฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแขกเข้าร้านเธอจะได้อ้าง
มือนิ่มมากเลยอ่ะ
อ่ะปล่อยให้เขาเป็นนวดกันก่อนนะคะ
หอมด้วย
แพตตี้เธออย่ายอมแพตตี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอกาสพิเศษได้ค่ะ นวดได้เลยค่ะ
เออไม่อยากตอนแรกอะอย่างแพตตี้กับกับแดนอะใช้แรก ๆ เป็นยังไงบ้าง
ไม่จะบอกว่าของแพทอะเริ่มมีปัญหาตอนที่แพทท้องพี่ด้าก็คือเหมือนว่าพอท้องใช่ไหมคะแล้วแบบ
อืม
คือเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยตอนช่วงท้องแล้วหลังแล้วหลังคลอดอะค่ะคือเป็นช่วงที่เราแบบโทรมสุดๆเพราะว่านอนน้อย
อืม
แบบไม่ได้นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจนะนี่แม่ลูกอ่อนเหมือนกันเนาะ
แบบว่าไม่ได้นอนคล้ายๆเหมือนอย่างเงี้ยค่ะไลฟ์ไม่ได้นอน
อุ้ยพวกเรานอนเตียงนอนทุกวันนะ
ดอนทุกวันไหม
<laughs> นอน ใช่ไม่ได้นอนแล้วแบบผิวแห้งมากคือตอนแต่ตอนนั้นอะอยากทานแหละเพราะว่าพี่บีมกับพี่ออยอะเขาแนะนำมา
ค่ะ อ่า
เพราะว่าไปบ้านพี่บีมพี่ออยเขาก็แบบทานอยู่อะไรเงี้ยค่ะเสร็จก็เลยบอกให้พี่แดนอะพี่แดนไปทานก่อน
อืม
เหมือนตอนนั้นผม
เพราะว่า
อืม
แพทให้นมน้องก็คือทานไม่
โตมาก อืม
ค่ะอืม
ได้ เออจะบอกด้วยถ้าเกิดใครที่ให้นมน้องนะคะอาจจะเว้นไว้ก่อนยังทานไม่ได้ก็คือพี่แดนก็ทาน
ใช่อืม ค่ะอืม
แล้วก็แบบพี่แดนก็ดีเลยอะ
ก็ก็นี่ก็หล่อขึ้นเลยอ่ะ
อืม
แต่เขาบอกว่าราคา
ครับ
เออ
วันนี้ได้คูปองอ่ะยิ่งกว่าที่แม่แม่ออยกับพ่อบีมมาอีก
ดีมาก ใช
หร่ อ
ถูกกว่าอีก
เหรอ
นี่ไง
เอาไม่ได้โปรเดียวกันเหรอ
โหถ้างั้นต้องรีบ
โปรเดียวกันแต่วันนี้
อ่ะเร็ว
บริการแต่คูปองไง
คูปองเยอะ
คูปอง
อ๋อคูปอง
อ่
คูปอง
เย
า
แน่นมาก
อะ
โหฉันต้องรีบกดตุนแล้วเนี่ย
ทุกคนอย่าลืมกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าคูป่องคือเลิศมากทุกทีอ่ะจิววิงสามกล่องอ่ะคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เขาอะได้คูปองส่วนลดมันก็เลยเหลือประมาณแบบ บางคนเหลือ ห้าร้อย กว่าบาท บางคนได้ หกร้อยเก้าสิบ อะไรแบบนี้กดได้เลย
อื ม
จะบอกว่าไม่เคยเจอแบบราคาดีขนาดนี้
เนาะ
ใช่
เลยนะคะ
แต่ด้าเคยอ่านเจออย่างอย่างพี่แม่ออยอ่ะกับกับเอ่อบีมอ่ะเขาจะ
ใช่
ค่ะ
ทานแบบเช้าสองก่อนนอนสองแดนแพตตี้อ่ะสูตรของแดนแพตตี้
ใช่
แดนบูธแดนบูธ
เป็นยังไง
พี่แดนก็บูทเหมือนกัน
คือ
บูทบูท
ใช่เช้าสองเย็นสองเลยครับ
อุ้ย
อ๋อ
ทานตอนท้องว่างค่ะ
จริง
ใช่ แล้วก็ยอดขายทุกคนสองล้านกล่องเลยนะ
นี่คือวันนี้มาฉลอง
ว้
เอ
สอง
าว
ล้านกล่องนะฮะ
อ
หนูอยากกินด้วยเลยอ่ะเห็นแล้ว
ขอบคุณครับ
วันนี้วันนี้แดนแพตตี้ทานยังคะถ้ายังไม่ทาน บอกหน่อยว่าทานยัง
ยังเลยค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ
ไงคะ
โชว์หน่อยค่ะ
เอามาไปกินโชว์เลยปกติก็คือจะ
เอ อ
พี่แดนหนูก็อยากกินนะคะ
ทาน
เดี๋ยวป้อนเอาไหมล่ะ
เร็วอย่าเสียโอกาส
นะคะ
เดี๋ยวฉันถือป้ายให้
อ่าไม่ได้
โอ้
อย่าเสียโอกาสเร็ว
อยู่ใต้ จะทำแบบนี้
ไม่นี่มันจะซึมเร็ว
โอ๊ย
มันจะซึมเข้าไปผ่านลำคอ
อ๋อตอน
ลงไปอุ๊บข้างล่าง
อะไรพี่
อะไรลงไปข้างล่างถึงไหน
ประมูลกางเกงได้เลย
ประมูลกางเกง
ประมงประมง
ประมงเลยประมงโทษโทษ
ประมงประมงกางเกงเหรอคะ
อุ้ยจะหกล้านแล้วจะหกล้าน
เออ
อ่
แล้
ทุกคนกดใส่ตะกร้าแล้วชำระ
า
ว
เงินเลยนะ บางคนน่ะบอกว่าจะไม่เห็นตะกร้าออกใหม่แล้วเข้าใหม่
เออ
ออกไปแล้วเข้าใหม่มันจะเจอตะกร้าทุกคน เออกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินแต่ราคาดีเนาะ
จริงจริงจริงแต่วันนี้ราคาดีมากแนะนำให้ทุกคนซื้อไปนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของแบบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำกัน
ทำให้เราดีขึ้นในทุกๆด้าน
ผิว
น้ำลายน้ำลาย
วิตามินผิวก็คือ
เอ้ย
ใช่
ใครที่ยังอยากดูหน้าเด็กกันแบบนี้แนะนำว่าให้กินนะคะ
เออ
ผิวไม่โทรมด้วย เนี่ยดูสองคนที่เห็นกับตาเนื้อเลยนะ
เนาะหน้าเด็ก
ใช
เห็นใกล้ๆ
มาก
่
แล้วคืออยากเจอแบบพี่ๆมานานมาก
จะบอกว่าทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ
วันนี้ตื่นเต้น
อ่าเดี๋ยว
บางทีอ่ะคือเราต้องเริ่มดูแลตั้งแต่แบบเรายังแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะยังทันอะยังทัน
อ่าใช่
อืมสตาร์ฟ
เออ
ไม่
ไว้
อ่ะ
สายเกิน
ใช่
สตาร์ฟไว้
ไปไม่
สตาร์ฟไว้
ใช
สายเกินแก้
ไม่สายเกิน่ไป
อืม
ใช
เอาง่ายๆว่าตัว่เนี้ยใครไม่สะดวกแก่จัดได้เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ตัวแพตตี้แล้วก็แดนบอกอะว่าตัวเนี้ยมันมีเซรั่มออร่าเอ็กซ์นี่ไปอ่านมาเขาบอกว่าต้องใช้ข้าวถึงแปดเท่าไหร่แปดหมื่น
แปดหมื่น
กิโลอะเพื่อสกัดให้ได้ตัวเซรั่มออร่าเอ็กซ์หนึ่ง
ใช่ เข้มข้น
เหลือแค่หนึ่งกิโล
กิโล และไอตัวเนี้ยมันคือ ceramide แบบเข้มข้นเลย
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นตัวช่วยเรื่องของการแบบทำให้ผิวนุ่มขึ้น
ใช
สว่างกระจ่างใส่ขึ้นอะไร
ใช
แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าปกติพี่แดนน่ะเขาจะกินอะไรยากมากเขารู้ได้ไงอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยพี่แดนแบบว่าเลือกแสดงว่าดี
ประมาณนี้ เออ จริงไหมกิน
ใช่เพราะว่ามีน้องแพทคอยช่วยคัดสรรให้
โอ้ย
เฮ้ย
มึงได้ยินแล้วยัง
หนูอยากกินค่ะพี่
ฮะ
อันเนี้ยค่ะอ่ะพี่แดน
แดน พี่แดนหนูอยากกิน
อะไรไม่ป้อนกันหรอไม่ป้อนกันหรอ
เมื่อกี้อะจะเมื่อกี้จะป้อนที่ป่าจะกินไปสองเม็ดแล้วหมดโควต้าแล้วสิ
อ่ะ
เอาแล้วเธอไม่ป้อนเหรอเธอไม่ป้อน
ก็บอกแล้วให้รีบเมื่อกี้
หมดแล้วเหรอ
เอาไม่มือก็ได้เหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้กดอีกให้กดอีกห้าร้อยชุดสุดท้ายนะ
โอ้
เออ
เฮ้ย
ย
กูจะบ้า
แพตตี้อย่ายอมแพตตี้อย่ายอม
ไม่เป็นไรค่ะให้อ่ะ
เอาเขาบอกให้ให้
ขอบคุณมากเลยค่ะให้น้ำค่ะ
พี่แพทค่ะพี่แพทถือว่าทำบุญใหญ่นะคะพี่
ใช่แล้วเนี่ยเหมือนเราแบบไปทำไอเนี้ยทำทอดกฐินนะ
ได้เลยค่ะ ได้ได้ยินดีค่ะยินดี
เข้าใจว่าทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีค่ะยินดี
เออ ค่ะกดตรงตะกร้าได้เลยนะคะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สมมตินะว่า
กดตะกร้าเลยนะคะ
อ่า
ยอดขายวันนี้เท่าไหร่ละถ้าถึงแบบว่าเออหกเอาเท่าไหร่ดี
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดล้านถ้าเจ็ดล้านพี่แดนร้องเพลง
ร้องเลย
เอ้ยเอาแล้ว
ได้ปะล่ะ
ได้ที่สุด
ถ้าเจ็ดล้านเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่แดนร้องเพลงแล้วก็ให้แพตตี้หอมแก้มพี่แดนด้วย
ไป
ทำไมพี่แพตตี้ได้คนเดียวล่ะ
เออทำไมพี่พี่ได้คนเดียว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ขอประท้วงค่ะ
แพตตี้แพตตี้ถ้าวันนี้ยอดถึงเจ็ดล้านให้พี่แดนอ่ะหอมแก้มบูมหอมแก้มเจนนี่หอมแก้มแพตตี้ปิดท้าย
ได
ได้หรือ้เปล่าได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
มันจะปิวไหม
ไม่ปิว
หอมบูมหอม
มันจะปิวไว้
หอมบูบอก
อ๋ออันนี้มีสามีแล้ว
เจมส์
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับสามีหนูหรอก
ไม่เป็นไร ได้ปะล่ะเธออยากได้ไหมเดี๋ยวฉันจัดให้
ไอเรื่องอยากได้มันก็อยากได้ โอ้โห ถามอะไรแบบนี้
ถ้ายอดถึงเจ็ดล้านจัดเลย
โอ้
เออ
เออ
โอเค
อ๋อ เอาไหมเอาไหม
เอาละเอาละเอาละ
เอาเลยค่ะ
เจ็ดล้านแล้วกูซื้อเอง
อ้า กดอยู่ข้างหลัง
ถ้ายอดถึงเธอกดซื้อกดซื้อแล้วใส่ตะกร้าเลยจิววิงโปรดี่มากวันนี้
ใช
เลิศอ่ะดูแคปซูลดิ
คูปองอ่ะมันเธอมันดีจริงแล้วก็แบบผิวจะ
แต่ใคร
ดีจริงดีจริง
นุ่มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ทานแบบพี่แดงกับแพตตี้แล้วดูเด็กแพตตี้หน้าเด็กบอกได้ไหมอายุเท่าไหร่
โอ้โหอย่าเลยค่ะ
ให้เขาเดามาดีกว่าตอนนี้
สามสาม
ให้เดาว่า
สามเท่าไหร่ดี
ไม่ทันแล้วโอ้โหสามสามไปแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ ไม่แค่บอกว่าสามเท่าไหร่ดี
อ๋อ
อ่าเลขสามแล้ว
เออเลขสามแล้วสามเท่าไหร่ดีใช่ค่ะ
ว่าสามเท่าไหร่ให้ทายกันมาเลย เออ
สามสิบลบห้า
โอ
เอ้
้
ยเวอร์ไป
ยอ่ะเพราะฉะนั้นรีบกดใส่ตะกร้ากันนะทุกคน
กดใส่ตะกร้านะคะจะบอกว่า
เจ็ดล้านปุ๊บนี่ร้องหอมแก้มเลย
พวกเราดูแก่ไปเลยนะ
ดีมากๆนะคะแล้วอันนี้เขาก็คือใส่เต็มโดสด้วยนะ
ใช่
จะบอกว่าถ้าเกิดทานไปแล้วอ่ะจริงๆของแพทอะเจ็ดวันก็เริ่มรู้สึกแล้ว
ค่ะ
จ้า
ว่าแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าแบบคือเมื่อก่อนคือแพทผิวแห้งมากใช่ไหมคะแบบเขาเรียกว่าอะไรโดนเล็บข่วนอ่ะมันก็คือขึ้นขาวเลยอย่างนั้นอ่ะแต่แบบพอทานแล้วคือแบบพอข่วนแล้วแบบไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากมันชุ่ม
ว้าว
อืม
ชื้นขึ้นมากค่ะแล้วจริงๆมันช่วยเรื่องหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะแบบฝ้ากระจุดด่างดำนะคะก็ช่วยริ้วรอยนะคะก็ช่วยเหมือนกัน
อื
อืม
แล้วอย่างนี้ก็มี
ม
astaxanthin คือเมืองไทยแดดเราแรง
ใช่
คือแบบก็จะช่วยแบบป้องกันแสงแดดด้วย
ถูก
ต้านแสงแดดได้ดีมาก
ใช่
ค่ะ
เพราะจริงๆแสงแดดคือตัวอันตรายสุดๆเลยนะกับกับไฟกับไฟกับไฟ
ค่ะ ใช่ เอาง่ายๆแบบถ้าไม่อยากแก่ตัวเนี้ยจัดได้เลย
ใช
แล้วโปรดี่มากๆวันนี้รีบกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ยอดเจ็ดล้านปุ๊บพี่แดนหอมแก้ม
ใครบ้าง
ฮะเริ่มจากบูม
<laughs>
ประเดิมบูมแล้วปิดท้ายด้วยแพตตี้
อย่าสิ
โอ้แวนสุดท้ายด้วย
ทุกคนอย่ากดอย่ากด
อยาก
ทุกคนอย่ากดเดี๋ยวเขามีปัญหากัน
เนี่ย แล้วอยากจะบอกว่าแต่จริงๆแล้วว่าพวกสารสกัดที่แบบว่าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันจะช่วยเรื่องของการทำให้ผิวนุ่มผิวสว่างกระจ่างใสอะไรเงี้ยอยากจะบอกทุกคนนะต้องดูดีๆบางทีสารสกัดนะต้องใช้สารสกัดที่เชื่อถือได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
อย่างตัวจิววิงเนี่ยก็เรารู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ ดร.จิวเนี่ยเขาอยู่มานานสิบสิบสอง
ค่ะ
สิบสามปีแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ
อะไรหมดแล้วเติมของคืออะไร
จัดได้เลยถ้าของหมดน่ะออกจากไลฟ์แล้วก็เข้าใหม่
อ๋อ
บางทีจะไม่โชว์ตะกร้า
อ๋อโอเคโอเค
นะคะบางทีแบบว่าลองออกจากไลฟ์แล้วเข้าใหม่แล้วก็มันเดี๋ยวมันจะเจอตะกร้า
อ๋อ
ค่ะผม
อืม
รีบๆนะครับรีบๆตุนนะครับ
ใช
แล้วอันนี้นะคะสารสกัดทั้งหมดก็เป็นธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็อย่างแบบฮาลาลก็คือทานได้นะคะเพราะว่าอย่างตัวแคปซูลเองก็ทำมาจากพืชด้วยก็คือ
่
อืม
ปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ
หมดแล้วจริงป้าวะสินค้าหมดแล้วจริงป้า
แล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
เติมสต็อกได้ไหมคะ
เติมสต็อกด่วนค่ะ
ร้องเพลงก่อนไหมล่ะ
หยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อน
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเติมสต็อก
อ้าวของหมดแล้วเหรอ
ร้องเพลงไหม
แป๊บนึงหยุดเวลาให้ก่อนนะ
ใช่
หมดเหรอ
เดี๋ยวเติมหมดแล้วเหรอ
หมดไปแล้ว
พอหลุดมาคนก็กดซื้อไปแล้ว
บูมบูมซื้อเองหรือเปล่า
หนูนี่แหละซื้อเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ขายได้ล้านหนึ่งแล้ว
อุ๊ย
โอ้โห
โอ้ย
อุ๊ยตายแล้วพี่แดนต้องร้องเพลงแล้วแหละ
อ้าวหมดแล้วทำไงอ่ะ
อ่ะพี่แดนร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงเหรอ
พี่แดนร้องเพลงได้ไหม
บ้าได้สิได้
แต่ถ้าเกิดเจ็ดล้านน่ะเนี่ยอีกถ้าเกิดเจ็ด
ได้สิได้
เจ็ดล้านหอมแก้มหอมแก้ม
ล้านหอมแก้ม ประเดิมหอมแก้มบูม
เดี๋ยวหอมไล่หน่อยนี่ลงเลย
เอ้ย
เจนขอยืมเงินหน่อยเจนเจนกูขอมึงยืมเงินหน่อย
มีการยืมเงินเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เจน
อ่ะมามาอันนี้รบกวนพี่แดน
ได้ครับได้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับ
อ๋อ
เด้ง
ถือว่าเป็นการฉลองสต็อกหมด
โอ้โห
อุ้ย
เพลงอะไรคะวันนี้
เอาเป็นว่า
เอาเพลงอะไรอ่ะ
วันนี้
ไม่เอางี้ดีกว่าพวกให้พวกเราทุกคนเงียบแล้วคิดซะว่าพี่แดนอะอยากร้องเพลงอะไรพี่แพตตี้
ยังไง เอ้ย
เงียบที่เงียบจริงๆนะ
ไอ้
ร้องให้บูมดีกว่าร้องให้บูม
หลอกให้กู
เอ้ย
ให้พี่แพท
เขาหลอก
ให้
เหรอเอาเพลงรักๆแล้วกันนะ
เอ้ย
สภาวะทิ้งตัวแล้วกันนะ ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันคลาย โลกนี้ไม่มีใครอยู่ มีฉันคนเดียวที่ต้องคู่ อยากอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกาย จะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องร้ายฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้หยุดคิดเราเริ่มชีวิตใหม่ สบตาที่ไรสดใสได้ทุกที อยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น อยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจ กับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหน หากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทำไมมามัวยืนมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดทิ้งตัวลงที่ตักและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป
ไปเรียกยิวมาสิ
เติมเน็ตมาดูคนเขารักกัน
จบแล้
กดใส่ตะกร้าลองจบแล้วกดใส่ตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะคะ
ว
เออ อย่าลืมนะ ครบเจ็ดล้านปุ๊บ เดี๋ยวจะให้หอมแก้มเลย
ใช่ค่ะ
mission นี้
กดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมโอนนะคะเออ
อ้า ว อย่าลืมโอนกันด้วย ย้ำอีกทีค่ะ ทุกคนจิววิงนะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวที่แบบสว่างกระจ่างใส อยากมีผิวที่นุ่มขึ้น ผิวดีขึ้น แล้วก็ผิวแบบไม่แก่
ใช
แนะนำเลยจิววิงตัวนี้นะคะ
่
เพราะว่ามันจะเป็นตัวสารสกัดที่รวมอย่างเช่นตัวเด็ดๆเขาคือเซราออร่าเอ็กซ์ตัวนี้แหละนี่คือตัวเด็ดเลยคือ ceramide แบบเข้มข้น มันจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวว่าแข็ง
พี่การ
โอ้
แรงขึ้นด้วย
เขาบอกหมดค่ะ
เอาหมดอีกแล้วเหรอคะ
หมดแล้วเหรอคะ ต้องกดเข้าไปกดเข้าไปแล้วก็
ทุกคนต้องกดเข้าไปในตะกร้า
ต้องกดไปในตะกร้านะคะ
แล้วก็กดเข้าไปซื้อได้เลย
อ่าโอเค โอเค
เออ กดกดเข้าไปในตะกร้าสองรอบ
จะบอกว่าราคาดีมากนะคะ
ใช่ครับ
ไม่เคยจิวิงไม่เคยราคาดีขนาดนี้มาก่อน อันนี้คือจัดให้ของไลฟ์พี่เจนนี่เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็เป็น
ใช่
double capsule ด้วย ซึ่งน้อยรายมากที่จะทำแบบนี้
พี่ดา ในระหว่างลูกค้ากดเราเล่น TikTok กัน
ได้ได้ได้
อ่านักเรียนหมดเลยมาเร็วเป็นครูใหญ่ครูใหญ่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ได้เลย
เล่นไงล่ะ
แล้วยังไงเหรอคะ
กดใส่ตะกร้ากันนะคะ
เราเป็นแบบ เล่นตามเพลงน่ารักน่ารัก ต่อเวลาไปนิดนึงค่ะ
อ่า
อ๋อ โอเค
โอเค สวยนิดนึง เอ้ยน้องบีเออป้าน้อยก็ลุกขึ้นหน่อย นี่นะ ดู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  ทุกคนกดรอนะตอนนี้สองพันกว่าบ้านแล
ใช่ ค้รบเจ็ดล้านปุ๊บหอมแก้มนะ
ว
อย่าลืมนะ mission นี้
โอ้ mission ยากกว่า
สามกลมอีกโอเค
แต่ฉันเป็นครูใหญ่
ครูเป็นครูใหญ่ค่ะอาจารย์ใหญ่สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่
ฉันครูใหญ่
อ๋อแล้วแต่
ขอบคุณครับ
เช็คอินค่ะเช็คอิน
เช็ค
อ๋
เฉย
อินเหรอ
อ
โอเคค่ะ
เออ อ่ะกดใส่ตะกร้าอย่าลืมชำระเงินกันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้ย้ำอีกทีนะโปรเด็ดมากนะทุกคน โปรดีมากกะจากเก้าร้อยกว่าบาท
อีกเพลงเหรอ
โอ้ยจะเจ็ดล้านแล้วเนี่ย
นะคะ
พี่วีเมื่อกี้
ใช่ จะเจ็ดแล้วอีกนิดนึงจะเจ็ดล้านแล้ว
เมื่อ
จะเจ็ดล้านแล้ว อีกนิดเดียว
เมื่อกี้ให้ให้พี่แพตตี้ไปแล้วค่ะแล้วเพลงไหนอยากจะให้บูมอะคะ
เฮ้ย
หนูขอเพลงหนึ่งให้บูมได้ไหม
เออใช่ ไม่ยุติธรรมเลยวันนี้ครูใหญ่แม้
มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ
เมื่อกี้ร้องเธอร้องเพลงจีบกันแล้ว อย่าลืมนะ เธอต้องจีบเพื่อนเธอด้วยนะแดนครูใหญ่ไม่อนุมัตินะคะ จะจีบคนเดียวไม่ได้
นี่เลยค่ะ
โอ๊ย
มาแล้วค่ะ
เสริมเลยค่ะ
เพลงไหนที่มอบให้บูมค่ะ
ให้ให้เก้าอี้นั่งเลยด้วยค่ะ
เอาเพลงอะไรดี
มันจะดีหรอ
ใช่ค่ะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
โอ้โห
เอาเพลงอะไรดี อันนั้นเธอนั่ง
ขอโทษนะ
ใช่เลยค่ะ
อ่ะเธอนั่งเธอนั่งอ่ะเด็กเด็กหญิงแพตตี้นั่งข้าง
เชิญเลย
ได้ค่ะ
หลังเลยค่ะ
พี่แพตตี้ได้แล้วล่ะอาจารย์จัดแจงสิคะ
ได้ค่ะ
นี่ไงอ่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
อาจารย์
เออ
นี่คือคิดอยู่นะเนี่ย
เพลงไหนเหมาะกับบูม
ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมา ฉันขอเวลา
ๆมันตายแล้วเหรอพี่
ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมาเหมือนเผาเหมือนเผาแล้วไปเก็บไปเก็บไปเก็บกระดูกอ่ะฉันไม่มีวันได้เธอคืนมาเหมือนเผาหนูแล้วแล้วไปเก็บกระดูกหนูอ่ะ
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว
เพราะอยู่ไม่ได้
พี่แดนดูฝืนอะ
แดนทำไมไม่เหมือนเพลงเมื่อกี้อะ
พยายามทำอารมณ์เลย
เออ มา
ร้องร้องสดดีกว่าร้องสด
เอาละเฮ้ย
ร้องสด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 
อ่าเพลงอะไรดีเพลงอะไรดีเพลงเมื่อกี้
เพลงเมื่อกี้เลย ขอร้องคืออยากจะอยู่กับบูมนานๆขอร้องว่าอย่าทิ้งพี่ไปได้ไหม
โอ้โห
โอ้ย
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว โลกคงแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ เหงื่อชุ่มเลยนะคนที่รักที่สุด คนที่รักเสมอ
ที่ยังไม่ไหวเลยอ่ะ อุ้ย
ได้หนึ่งแสนบาทนะ
อีกหนึ่ง
นี่เรื่องแสนได้เขาดาวค่ะ
คะ
อีกหนึ่งแสนอีกหนึ่งแสนจะเจ็ดล้านแล้ว อีกหนึ่งแสนจะเจ็ดล้านบูมเหมาไหมค่าตัวตั้งเยอะตั้งแยะ
ฮะ
นี่อุตส่าห์ใกล้ชิดขนาดนี้
ผมอยากร้องทิ้งสภาวะทิ้งตัวให้จริงๆนะ
แกกดเลยแสนหนึ่งแกกดเอ้ย
เออเขาจะมาทิ้งตัว
แต่ว่าท่อนทิ้งตัวก็คือทิ้งตัวตรงนี้
เอาแล้วเอาแล้ว เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวท้ายเพลงท้ายฮุกท้ายฮุกท้ายฮุก
โอ้ย เอา
ใจกับใครสักคนหนึ่งคงจะมีอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งเธออย่างอย่างคนสุดท้ายในเมื่อมัวมอง
เอา
ค่อยๆนะค่อยๆ
ดึงเธอเข้ามาก่อนทิ้งตัวลงที่ตายและยังไม่จบพักแค่ใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป
อุ๊ยฟินแล้วฟินแล้ว
เป็นแบบนี้
ฟินแล้วฟินแล้ว
โอเคเหลืออีกเจ็ดหมื่นบาท
อีเจนมาค่ะ
เจ็ดหมื่นกว่า
โอ้
อีกเจ็ดหมื่นกว่าเร็วๆทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากครับ
เขาได้เจ็ดล้านไปด้วยกันค่ะ
เอาแหละ บูมมีอะไรอยากบอกเขาว่าถ้าเจ็ดล้านเดี๋ยวเธอจะได้หอมแก้มเลยนะ
บูมเหมาเลยบูมอ่ะ
พี่แดนจะหอมหนู
เออเอาเร็วๆเธออยากบอกอะไรคนดู
อ๋อ
คนดูไลฟ์เนี้ย
โหนี่เขาแบบว่าเขารักบูมมากเลยนะบูม
บูมไม่เคยขออะไรทุกคนเลยนะคะ
มึงขอทุกวัน
แพตตี้มาทำอะไร
เขารักบูมมากเลยนะเนี่ย
มึงขอตั้งแต่พี่โดมแล้ว พี่มาริโอมึงก็ขอ
ทุกคนที่ดูอยู่บูมไม่เคยขออะไรเลย
เออ
มึงขอตลอด
รอบนี้บูมขอเถอะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ
อีกนิดเดียว
้
ให้พี่แดนเป็นคนขอดีกว่า
ไอพี่แดนเป็นคน
เออ
ว่า
ขอ
พี่แดนอยากบอกอะไร
กดตะกร้านะคะ
ให้ผมขอเพื่อผมจะได้
ขอกดตะกร้า หอมแก้ม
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 บูม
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 ย้อนแย้งนิดนึงแต่ว่าขอเถอะครับผมถือว่าเป็นสร้างประวัติศาสตร์จารึกด้วยกันในไลฟ์นี้
เออ
ทำบุญใหญ่ค่ะ
ทำบุญใหญ่
ทำบุญใหญ่
คนทอดกฐินน่ะ
โอ้นี่กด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 กันใหญ่เลยนะฮะ
เออ ใช
ช่วย่กันกดกันใหญ่เลยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าเจ็ดล้านเริ่มต้นหอมแก้มบูมเอาด้วยไหม
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรหอมมือหอมมือ
ไม่ต่อให้อยากก็ทำไม่ได้อยู่ดี
นิดนึงนิดนึงจับจับมือจับมือ
ไอ้นายขอจับจับมือเ
จับมือโอเค
อ่ะแล้วก็ปิด
ออ
โอเค
ท้ายหอมแพตตี้
โอเค
โอ
เ
แต่ใครใคร
้
ออ
กดแล้วอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ
<laughs> ดีมาก
อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
เอออุ้ยอีกนิดเดียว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 ทุกคนเร็วบูมเขาต้องการเร็วทำเพื่อบูมเลย
ทุกคนทำเพื่อบูมค่ะโครงการบูมชนะ โครงการบูมคนละครึ่งกับแพตตี้ค่ะคนละครึ่ง
อ๋อคนละครึ่งกับพี่แพ้
คนละครึ่งกับพี่แพตตี้
คนละคนละครึ่งคนละครึ่ง
อ๋อ
แต่คนละครึ่ง
โอเค
คนละครึ่งเออ
หน้าเด็กกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากกินลองดูนะอันนี้โค้งสุดท้ายละ
ใช
ใช่
เจ็ดล้านแล้วนะ
่
ใครอยากหน้าเด็กจัดได้เลยนะคะ
ใช
อันนี้นะคะ
่ผิวแห้งเนาะ
ช่วยเรื่องผิวเลยนะคะใครอยากมีผิวสวยใสเนี่ยก็คือต้องจิววิงเลยค่ะจริงๆช่วยได้แบบทุกเรื่องเลยไม่
อืม
ซีบีวาย
ว่าจะ ผิวโทรมไม่ชุ่มชื้นนะคะหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยเนี่ยก็ช่วยเลยนะคะ
เป็นชันตุแบบบูมกินได้ไหม
ได้กินได้
ได้ค่ะ
กินได้
จริงๆทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะจริงๆผู้ชายก็ดีนะคนที่แบบไม่ค่อยได้ดูแล
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอีกแปดพัน
ตัวเองเนี่ยก็คือ
แต่
โอ้โหได้แน่
อีกแปดพัน เอาแล้วเอาแล้ว
ได้แน่แน่
บูมเตรียมตัว
ได้แน่
เตรียมตัวเลยบูม
ได้เลย
อ่ะอีกแปดพัน
ผมเช็ดแก้มรอเลย
ๆกดเลยค่ะกดเลยค่ะโอ๊ย
ทุกคนกดใส่ตะกร้ากดใส่ตะกร้าเลยเพราะว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องเพื่อบูม โอ๊ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน
บูม
ใกล้แล้วเอาแล้ว
เขาดาวแล้วเนี่ย
ทุกคนกดใส่ตะกร้าชำระเงินเลย
โอ้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กระป๋องกระป๋อง กระป๋องเปิด
เอาล่ะพี่แดน
มีเพลงบิวไหม
อ่ะ
อ่าต้องมีเพลงบิว
แต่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 
หนุนออกไปให้
อ่ะเชิญ
เออ
อ่ะเร็ว
เชิญครับ
เชิญบูมจ้ะเชิญบูม
คนรักบูมเยอะมากเลย จอดจำไว้นะช็อตนี้มันเป็นประวัติศาสตร์นะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะทุกคน
ประวัติศาสตร์เลยนะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบูม
เสร็จหรือยังล่ะฮะ
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงบอกเลยเด้รู้สึกยังไง
เมื่อกี้พี่โดมตอนนี้พี่แดง
แต่ว่าวันนั้นน่ะแม่ออยก็หอมแก้มพ่อบีมนะ
โอ้
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่แพทก็ต้องหอมแก้มพี่แดู
ถ กเชิญแพตตี้ค่ะ
นเอ อ
เราจะปิดท้ายให้พี่แดนหอมแก้มแพตตี้เหมือนงานแต่งงานหอมเลยหอมเลย
โอ้โห นี่บิวสุด
เรียนเหรอ
เอาเอาค่ะ
ผัดกันหอมคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งผัดกันพี่แดนหอมแพตตี้
นุ่มนวลกว่าบูมแน่นอน
ฉัน ฉันน่าไปทำแผ่นนี้เลยอ่ะ แพตตี้อย่ายอมแพตตี้ต้องหอมพี่แดนแล้วแหละ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะก็ไม่แค่หอมนะก็ อยากดูต่อค่ะ ดูได้ที่ไหนคะ
ติดตามตอนต่อไป
ดูได้ที่ไหน
ดูได้ที่ไหนคะ
เจนนี่ถามดูได้ที่ไหนอยากดูภาคต่อ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไว้ไว้ไปดูที่บ้านก็ได้
ตามไปที่บ้านเลย
เอาวันนี้ขอบคุณพี่แดนกับพี่แพตตี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเช็คออเดอร์ให้นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ว่าวันนี้พี่ๆทั้งคู่นะคะมาแป๊บเดียวขายได้ทั้งหมดอ่าหนึ่งล้านหกแสนนะคะ
ว้าว
อย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิกนะ
ทุกคนอย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิก
ขอบคุณนะคะ
อ่า